พบกับผมอีกแล้วกับ เอ้ยอะแฮมอะแฮมพบกับผมอีกแล้วกับ UZI GGZ เอ๊ะเหมือนว่าใช่ครับ เรา UZI GGZ นะครับ เราจะเล่นเกม GGZ กัน เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย ชื่อ channel ว่าอะไรนะ ผม channel ก็เอามาตื้อแบบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ UZI KKR นะครับ วันนี้เราจะเล่นเกม GGZ กัน โดยเราจะไปสู้กับบอสจิบิเมนะครับ โดยเราจะใช้เซตดังนี้ไปตะลุยด่านบอสกัน นี่ครับบอสจิบิเม นี่นะครับ เราจะเล่นระดับ Nightmare นะครับผม ไปเล่นเลย สักครู่นะครับ นี่
Tell me what I gotta do. There's no getting to you.
เฮ้ย ไม่ เผาแม่งเผาเผาเผาโอ้โห
财运不错嘛。
แบบบอกตามตรงว่าเพลงนี้ได้ยินทีไรนี่รู้สึกโคตรคิดถึงเลยครับ เมื่อตอนผมเล่นประมาณเวล 70 อะโคตรคิดถึงเลย
财运不错嘛，一点小伤不碍事啦。
ฟาร์มแม่งด่านไหนวะด่าน8ด่าน9เนี่ยครับ
怕哦。
โคตรแบบฟาร์มทุกวันแล้วแบบฟาร์มจนเวลเกือบ100กว่าๆได้อะ แล้วแบบอ๋อสุดยอดไปเลย บางทีก็พูดไม่ออกอะ
小看我哟，
มันชอบมากเลยเพลงนี้มันตาตึงในใจมาก
绝对会胜利的。
งั้นเราบีบเล่นให้จบเลยครับอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย
财运不错嘛，哎，好过分呐！
อุ้ย60,000
财运不错嘛。
私の膝さえで
锵，哎，好过分呐！
いい夢はいないな。เอ้ยเอ้ยอะไรวะ what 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 ทำไมเลือดมันเต็ม เข้าใจแบบนี้ครับเราต้องไปด้านหลังมันครับด้านหลังแล้วก็เผาครับผมแบบนี้แหละ โอ้ยไอ้เหี้ยทำไมเลือดมันมาจากไหนวะเมื่อกี้ตายนี่หว่า งงอ่ะเดี๋ยวเรา อะไรวะ ตายตายตายเรียบร้อยครับ โอ้โห
一点小伤不碍事啦，
โอ้โห เย
真无趣，再让人家累一会儿嘛。
้ Tell me what I gotta do. มินิเกม Save the Bacon Final โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าอยากให้เล่นเกมด่านไหนอยากให้เล่นเกี่ยวกับอะไรในเกมนี้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ shit กดผิดครับ โอ้ย ขอโทษครับ